กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิร์สุขุสุขคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวจรChanel เนาะอ่ามื้อนี้ก็พาน้องมิวกี้เพิ่นมากินข้าวนำพ่อใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าแต่ บอกกับพ่อใหญ่เพิ่นว่าว่าจะพากินข้าวเที่ยงเด้อว่าสิก้อยหอยเซอรี่มาสู่กินเนาะอ่าสรุปแล้วก็บ่ได้ก้อยซ้ำพี่น้องเอ้ยเพราะว่า บ่าวจรก็หากะฮดต้นไม้แล้วเนาะฮดต้นไม้แล้วอย่างแรกก็จนฮอดจนบ่ายโมงพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่ก็นั่งท่ายังบ่ทันกินข้าวพี่น้องเอ้ยก็เลยอ่า เอากับข้าวเอ่อ
โอ้
อยู่ในตู้เนาะมาสู่เพิ่นกินมีแกงเขียดพี่น้องเลย
แรงนะเอาละเอา
มีแกงเขียดน้อยเนาะแล้วกับปิ้งไก่อันนี้ปิ้งไก่กับอ่าไก่ทอดเนาะแม่เพิ่นเอามาให้
เอา
กับแจ่วบองพี่น้องเลย
เออยำดีๆ
<laughs> พ่อใหญ่ก็กินกับยำปลาแห้ง เออระวังก้างคาคอเด้อ
ยำแรงๆบุกัดหรอก
เออ <laughs> เพิ่นบ่ บ่เคยเห็นพ่อใหญ่ <laughs> เออ เดี๋ยวมื้ออื่นเนาะพ่อใหญ่เนาะเดี๋ยวก้อยสู่กินเนาะเออมื้อนี้
เอาเอาเข่าเนี่ย
มื้อนี้แบบว่ามันอันนั้นโพดพี่น้องไง มันบ่ทันเนาะมื้อนี้
ลึกรอด นี่มาจำแก้วนี่ หรือบ่หาแก้ว
โอ
เบิ้งเสีย้หักออกให้อีกมันเงาโคตรเบิ้งบ่บ่ปลาน่ะเขาจอดปลาน่ะมา มันแข็งหักออกอีก
อ่ะพี่น้องมากินข้าวแซ่บๆเหมือนกันกินข้าวบ่ายพี่น้องเอ้ย
เออ
บ่แม่นข้าวเที่ยงเนาะบ่ายเนาะบ่ายโมงละ พ่อใหญ่เพิ่นก็นั่งท่าอ่ายังบ่ทันกินข้าวเนาะ รอท่ากินก้อยหอยเพิ่นว่า มาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงกันเนาะกัน โอ้ยยังมาพี่พ่อสิป้อนนะยังมาให้ไว้ จะมาหาพ่อพี่โอ้ย <laughs> ทีแรกกินกันยังกับปิ้งปลา โอ้ยพ่อใหญ่เอาปลาเห็นบ่
อัน สุมบัน ให้นอกแม่บักจอยแม่บักจอย
อืม
ไปนั้นคนทั้งทั้งคนทั้งคนในบ้านอย่างนี้ ทั้งหมดเขาเจ้าเขา เขาทับจอย มาเอา
นี่มานั่งนี่ไหมนั่งนี่ไหมพอสิป้อนนะพอสิป้อนปิ้งไก่นะไหมนั่งนี่
เมียบอก เมียบอกเมียบอกป้อนเนี่ยนะ
นั่งลง นั่งลงพอสิป้อน
แม่จอยตัว
นั่งลงไอ้ตึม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 นั่งลง
กินอยู่บ่กินอยู่บ่ป่า
นั่งลง
กินอยู่นะ
ตึมตึม
เป็นอะไร
ยังนั่งตักอ่ะนั่งตักจ้ะ
แซ่บบ่ก็แซ่บเหมือนกันมัน
อืม อืม มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกัน
เด้อเขาเด้อ
อ่า อัน เบิ่งผมพอเชิญผมไหม
บานพย่ำมันย่ำย่ำปลาเนี่ยแหละ
อืม
เด็กจอยที่เมื่ออยู่บ่อยู่พุ่น
โอ้เข่าจนโคพี่น้องมันมันลมเนาะ คือสิบ่ฮ้อนหรอกเนี่ยบัดนี้มีแต่ลมบัดนี้
บ้า บอกไปบ่
<laughs> ใครแน่แต่มันแดดแต่มันมีลมเนาะพี่น้องครับแบบบ่มีลมเนี่ยป๊าด นี่พ่อใหญ่นี่ปิ้งไก่นี่ มันเข้ามา
เลี้ยงไก่บ่อยู่นะ
ไหน
เอาไหนนะ
อืม
บ่มีหมาจอกแล้วเนาะ
มีก็ <coughs> มีอยู่ส่วนน้อย
เลิกยังขึ้นก็กกกกกกกเลย
อืม
หมาจอก
แถวนี้ลายบ่แถวนี้
บ่มีหรอกบ่ตะกี้
อืม
หมูแม่บักใหญ่ผูกไว้
อืม
มันนอน เลิกมามาวนหมูก็ให้เยื่องใส่ตาแดงหูนู่น
อืม
ว้ายเหตุอะไรเด้เองว่า
อืม
ขึ้นนั้นกับขึ้นนั่น
อืม
ใกล้คอนขึ้นใกล้
อืม
มาแล้ว ปุ่นยังไง
อย่าบอก
แกเนี่ยกินมันท่านบูดแล้ว
ใส่ตู้ไว้ใส่ตู้เย็นไว้ ซื้อแล้วลูก เอาเนี่ย คืนแล้ว คืนกันเด้อ เดี๋ยว
จังหวะ
เอาไว้เนี่ยปิ้งไก่เนี่ย
เอาโอเคเจ๊ บาดเป็นใจดี มาเนี่ย
อืม
ปลายท่าน
อืม
มันมันมีคอน มันลอยเข้ามาตามข้างวอด
อืม
ปืนถื่นลงใส่
อืม
มิดอิงติ๊ก
อืม
ขับบดไปลิ้นหยัดปืน
ได้ อืม
บ่จักว่าถือครับ
อืม
อยู่ในข้างคอน ปลายทาง
อืม อืม
ไปเบิ่งเลยนะมันไปทางไหนเองวะ
อืม
ลงไปเบิ่งคนลงลงลงพื้นคอน
อืม
น่ะ
เห็นอะไรมันเนี่ยมาคั่วกินบ่
ว่าเขาต้มน้ำร้อนลวกเหรอ
อืม
ขาวว่าท่อเออ
อืม
กินกับจังได้เลยนะ
อืม
ผมมาคือว่านะ
อืม
อีกหิวจักหน่อย
อืม
เดี๋ยวนี้ยังอึดอยู่ดอกพูดแล้วเดือนสี่เดือนหาเอาแล้วบาทนี่ไป
อืม
ไม่ได้ตั้งใจ ใครเก็ดมองบ่
อืม
รักมันแม่นมองยังก็มองยังอะไรอย่าง
อืม มาป้าไว้ปลาป้าไว้นี่เอาไปเลยมาไก่
มันที่บริตัดครึ่งครับบ่
อีหลาคืนละ
มันยาวไหล
เมื่อผมเซ่ผมมาก่อน
ทั้งนัก นักลูกปานนั้น
อืม เอา
ลูกมันเป็นสองสามโลมา ในลูกก็โตเนาะ
แปดโต
มาเขา
ได้สิบโตตายสองโต
อ๋อ มันจะเลี้ยงไว้ว่าเรา
ให้นั่นไง
ฮะ
ให้ลูกให้หลานมันนะ
พี่ตัวเองย่อเอื้อน นอนแรงขึ้นมาหลุดไม่ รู้ว่าแนวใดเลยลงไปเบิ่งบ่
อืม
คำท่านหนึ่งก็แบกขึ้นมาในกระสอบเนี่ย
เออ
ว่า
ปลา
มันแม่แม่หยังถูตัว
ปลานะบ่
ทำเขา
อืม
ป้าเขาว่าจักโลเรื่องว่า เก้าโลเขาว่าอ๋อ
เมื่อวานนี้ลงพยายามแล้วบ่นั่นน่ะรอบเลยนะ
หืม
ลงพยายามจะเถื่อรอบกันน่ะ
ไปเบิ่งอยู่บ่เห็นถึง
อืม
มันบ่เข้ามาใกล้แล้วมั้ง
มันบ่แจ้บ่เรื่องใด
บ้าบ่เข้าหา
อืม มันก็บ่ถือเนาะถือปลาตัวใหญ่ๆมาก้อยมาซอยกิน
ไปไง
มาจ้ำกินจังว่าแซ่บ
ง่ายมันก็บ่รอแล้ว
อืม คือปลาเจ้าให้มื้อนั้นน่ะโอ้บ่มีก้างมันหยัง
มันเนี่ย
ซอยจ้ำคือสิแซ่บคักปานใหญ่
ไม่มันก็บ่ได้ปลาน่ะแหน่ก้อยซอย
อืม ซีนโอโซะอยู่
พี่นั่นตัวง่วงเขาว่าง่วงเจ็ดแปดตัว เลี้ยงลงไป
อืม
ปล่อยลงมาลงปลาตัวนี้จะฝังรอง
อืม ไม่รู้ฮะ อืม
พยายามมังรอบเพราะว่า
อืม
บ้าน ในหนังท้องแรงจึงคือ
อืม พี่หันหน้ามาเผยไว้ลูก พี่เห็นว่าตู้จ่าป้าลุงรู้ฮะ มันตู้จ่ามาป้าลุงเลยผมผมเห็นบ่ผม เห็นบ่ฮะ ตู้จ้า ตู้จ้าสวัสดีค่ะ อืมเราอยู่ข้อ เราอยู่ข้อไปจะได้เงิน ก็ดังๆด้วย ว่ามาครบมั้ยกินแล้ว
มาแล้ว หมอหนึ่งก็มันไม่ได้ง่วอยู่ในนี้ มันง่วไปไปทางไปเลยจะไปทางไหน
อืม อืม
มันถามยามมือมือ
อืม
เมื่อแล้วดอกมือหาเทียงโอ้ยตัว
อืม
พอจะพ้องเจ้าอยู่มาคั่วคั่วปลาซอยสู่กิน
อืม อืม
เว้ยผู้ใหญ่เขาว่า ไข่มันน่ะสามมือกินอยู่นั่นนี่
อืม
ยังหมูหมด
อืม กินว่าหอหายยังบ่ นั่นนะ ไป มุมได้มุมเออเก่ง
แม่มันกินหรือเปล่า
กินแล้ว โอ้ยลมอันนี้ยังใส่ไปไหนเนาะ
ฮะ
เอาไว้ใส่ยังใส่หนูหรือใส่กระต่าย
ไอ้หนู
ใส่หนูอยู่ใส่
หนูน้ำมันนี่น้ำหัวน้ำ นี่นะน้ำมันนี่นะ
อืม อืมอืม
น้ำปลาไผ่ปลา
ย่ามได้เขาใส่ย่ามนี่บอก
อืมน้ำนี่ก็ไร
อืมเอายังใส่เอายังรอมันทีนี้
จักเสียงกระปูหรือกล้วย
ปูบอก
เฮ็ดไว้อยู่หรอกง่วงก็ได้ไป พวกมันนั่นเราเอ๊ะ จักที่นั่นไรหรอกแล้วก็เราก็วิ่ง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 ขึ้นน้ำมัน
อืม
มันเป็นปัญหาหรือเปล่า เนี่ยมันเขานั่ง เดี๋ยวท่านจะถูกกล้วย เดี๋ยวนั้นมันผ่าน ไปพวก ปากทาง แม่งยังตัวนั่งบ้าง ไปเก่าจนพ้อนเอาเลี้ยวไปเลยโคตรโคตร
อืม แต่กี่ลายเนาะจอดพร
ตั้งมันไปไหนเบิด ตายมันมันยัง
กินสไหนกินหยัง อืม
มันว่ามันใกล้บ้านอยู่หน้าเนาะ
อืม
มันหย่อนมาพี่
อืม
บ้านรักดินว่ากันจ้ะ
อืม นี่ต้องปาด
บ่แม่นทางอัน ลงเมื่อตะกี้บ่
อืมอืม
ทางละตะกี้ทางล้อทางเกียนตะกี้ที่ที่
เออเออแม่นแม่น
ลงมาหันบ่
เออ
แวไปฮอดอันแวลุง
อืม เขาเอิ้นทางเลขเก้าตะกี้น่ะ
เออ
<laughs> ทางทางรอบทางเกียนนั่นแหละ
ทางเลขเก้าก็เลขเก้าวางไว้นี่ดอกวางบัวขาวเที่ยว
เออเออ แม่นแม่น ทางเส้นนั่นแหละไปหน้าเขาน่ะ
มันก็ยังจะเป็นจุยบ่ทางไอ้ล้อทางเกียนตะกี้
อืม
ลูกว่า ยังอยู่บ่
นั่ง
นี่เขาข่าวหน้าอะไรบ่ล่ะ
อืม
สามสี่สิบปีเลยบ่ได้ไปแล้ว
อืม อืม นี่พี่ก็นั่งหันหลังอย่างเดียว นั่งนี่ไว้ลูกไว้นั่งนี่ไว้ นั่งลงนี่ไว้ นั่งลง
แม่บอกครับ
เอ้ย <laughs> ให้มันนั่งหันหลังไง เมื่อวานเนี่ยพาไปหาพ่อปู่กันพี่น้องไหม หาพ่อปู่ก็ให้พ่อ พ่อปู่อุ้มจบจบเจือเนาะ
อืม
ปกติเนี่ยเห็นพ่อปู่เห็นแม่ย่าอยู่ เอ่ออยู่บ้านหรือว่าอยู่หน้าเนี่ย สิให้เนาะเพิ่นบ่ให้อุ้มบ่หยังเขาว่า พ่อปู่แม่ย่าสิอุ้มนี่ ให้ก่อนละ เดี๋ยวนี้สงสัยเพิ่นใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นใหญ่แล้วบ่ค่อยย่านคนแล้วเนาะ พ่อปู่อุ้มก็ซื่อๆอยู่พี่น้องเอ้ย พ่อปู่ถามก็บ่ปาก พ่อปู่ถามอีน่าคือบ่เว้าหรอกหึ
ขอเงินหน่อยเด้อบาท
อืม
เฮ้ยปู่เงินหรือไม่
<laughs> ปู่ถามมิวกี้มิวกี้คือบ่มิวกี้คือบ่เว้า มิวกี้อายบ่ มิวกี้อายพ่อปู่แต่ว่าพ่อปู่อุ้มมิวกี้เมื่อวาน
เกียดยังเกียดแม่นาวหรือเกียดโง่
เขียดหมู่เขียดตะโปเขียดน้อยเฮานี่แหละ มื้อนี้ก็ว่าสิไปเอาเขียดพี่น้องให้พ่อเพิ่นว่าสิยังเขียดไว้ให้เนาะ ยังเขียดไว้ให้แล้วให้บ่จอนแล่นไปเอาเพิ่นว่า เออจังหน่อยพี่น้องแดดอ่อนจังหน่อยเนาะกินข้าวแล้วแล้วจะคือ หาแล่นไปเอาเขียดบ่ฮู้ว่า ได้หรือว่าบ่ได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าให้มาเอาแล้วเพิ่นว่าสิยังไว้ให้เพิ่นว่า
กินนะ
อยู่แถวนี้ก็ลายคือกันพี่น้องเกียดแต่ บ่มีหมู่เยื้องเลยเนาะอยู่ริมฝั่งคลองก็ลายพี่น้องเอ้ย
อืม
มื้อน่ะไปเยื้องก็ได้อยู่พวกแกมื้อน่ะเนาะ แต่ไปผู้เดียวก็บ่กล้าไปในพี่น้องเอ้ย ก็คิดอยากย้านเนี่ยเนาะไปผู้เดียวก็
ย่านหยัง
ฮะ
ย่านหยังคือว่า
ย้านเนี่ยตาบ่เห็นนี่แหละ ฮะ
เขาเขาหมดไปเห็ดมัน
อืม
จะไม่เคยเคยอ่ะ
อืม บ่ที่จริงก็มันก็บ่นั่นแบบแบบแบบเฮาคิดย้านเองเฮาอะนะ ที่จริงมันกับบ่มีดอกพี่น้อยมันก็แบบอยู่ไผอยู่มันคือว่าอะไรแบบเฮาแบบ คิดย้านเองคิดไปเองเฮาอะนะมันเลยแบบคิดให้เฮาแบบระแวงอะนะ
น่ะตบมัน ในทางลง
เออ
เขาว่าหรือว่ามัน กินหมาลายหมด
อ่าอ่า
ตบยิงไปเตะ
อ่า
บ้าตัว กูมาเห็ดสวนนี่หลายปีกูเห็นเห็น
สง สงสัยแบบพวก ยัดยัดร้อนเดี๋ยวใหญ่
มันสูงมากไรมองประมาณ
เออ อืม
ขึ้นก็ไม่ก็คว้าอยู่เนื้อ
อืม
มันแม่นบ่
อืม
คนสองบาทสามบาทนะจอด
อืม
บนไรมอง นะ จนคืนมากเพราะว่า
อืม
คืนก็ไม่ก็คว้า
อืม
ไปถือไม่ยังก่อน
อืม อิ่มแล้วหรอก ให้มาเนี่ยให้ไก่เนี่ย ให้ความมากเลยมั้ย ให้ความมาก อืมใช่บ่ข้าวกินบ่ข้าวอิ่มแล้วข้าวนะ นะใส่ข้าวน้ำมา
นี่มันเป็น มันเป็นตัวอย่าง
อืม ไปใส่
นี่ เธอคงห่างออกไป ถึงหยับก็มาผู้เดียว
เออ
มาแล้วผู้เดียว
อืม
ไปตัวหนึ่ง กระต่ายปุ๊บวับ
อืม
แรงขึ้นขึ้นมา
อืม อืม อืม
แล้วยิ่งยิ่งบางยิ่งยังไงน้อยไปหา
บ่ค่อยมีอยากบ้างนะ หนูอยากหายากหรอกผมเออเนี่ย
โอ้ยนอนกับเขากลางคืนเสียงบางห้องปี๊ดปี๊ด
อืม ตะกี้เอ่อพอได้กินอยู่นกหนูอ่ะ
บ่มี แล้วมันไปที่ไหนเบิด
อืม
พบตาเห็นมาตาไปไปเลย
เออ เดี๋ยวนี้มันอยาก อยากดับมาแล้วเดี๋ยวนี้ยังกับ เอาเลือกกับแพงเนี่ยผมเออเนี่ย
อ๋อ
ห้าหน่วยต่อเช้าพันเขาอ่ะ
โอ้ อ้าวมันบอก
เขาบอกเขามาหายากเขาบอก
มันแม่น
อืม
เพราะว่าทั้งเทิงมันมันหมดแตกมันแม่นี่
อืม
หัวเดือ บ่คือทางเฮาในเขาอะ
แม่นแม่น
ทีนี้เขาเล่านะมือที่เงินเขา
แม่นละซื้อตามแบบ ดูตามตลาดไงแบบเขาจักเขาหักมาแต่ใจแบบเขาเอามาขายเลย
แล้ว
อืม
แล้วไปคือแล้ว
เออเออเอามาแต่ทางเหนือทางหยังพวก
แล้วผู้
อืมอืมทางนั้นบ่อยากค่อยแซ่บเนาะ บัดคือของตามโคกตามนะธรรมชาติตามนั้นเฮาบัดคือ เอามาปิ้งมาก้อยก็คือว่าแซ่บหอยเดือกันยามนี่ ยามนี่มันเริ่มมันนะพี่น้องเข้าหัวเข้าโคนนะหอยเดือ ไปหากับผู้ประมาณก็โอ้เพื่อสิได้ มือหนึ่งก็รอดล้มรอดตายไปแล้ว บางคนมานก็ เจอโกนสองโกนก็ห่วยได้
คนมาครับนี่ เขาแตกออกอยู่น้ำไห้น้ำหน้าแน่เนาะงามงาม
อืม สุดท้ายยามเนี่ย คนสุดท้ายคู่มือนี่ไม่อยากเต็มอยู่ให้อยู่หน้าเบิดคู่มือนี่ เขาบ่อยากอยู่เฮือนหรอกคู่มือนี่มีแต่หาเฮ็ดหาเฮ็ดทั่วเฮ็ดชวนเบิดหรอกคู่มือนี่ แล้วข้าวแล้วน้ำก็ดูแลสวนมันพู้นแหล้วบางคนก็ สวนมันปลูกหั่นปลูกนี่ขาย
ที่ไหน
นะอ่ะอิ่มไปแล้วพ่อใหญ่นะ อาหารเที่ยงมื้อนี้ก็ แกงเขียด เจียวบองพี่น้องเลยปิ้งไก่เนาะมาสู่พ่อใหญ่มันกิน แล้วมื้ออื่นมาแล้วพี่น้องจะสิก้อยหอยสู่พ่อใหญ่เพิ่นกินเนาะมื้อนี้มันกัด อันนั้นพวกพี่น้องมันบ่ทันเนาะประมาณก็จน อ่าจนบ่ายจนเที่ยงแล้วพี่น้อง
โอ้มันเราเยอะปลากับมาตำ
อืม ปลามันแข็งบ่
อืมตำน้ำไปแรงห้วย
อืมเออปลาแห้งแล้วนะนะมีแต่
พ่อเขาหอมใจ
<laughs>
แต่คือจุดนั้นเอาให้ตัวเอง
อืม ปลาแห้งมีแต่ตำเจียวอันนั้นแหละนี่ ป่นเอาแล้วป่นแห้งแล้วจังแซ่บ ป้าบัดนี้เมื่อได้ห้าบัดเนี่ย เมื่อได้ลุกบัดเนี่ย
กันนั่งอยู่นี่เด้อ
ลุก เออลุก
พาพ่ออยู่เด้อ
นั่งท่าอยู่นี่เด้อพอเอาผ้าโตกไปไว้ก่อนเด้อ เด้อแล้วถ่ายอยู่นี่เด้อ เอาโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่จอกสิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้กันเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะเป็นกำลังใจให้บ่จอนำเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้องสบายดีป้าลุงไว้สบายดี สบายดีตุจ้า ตุจ้าสวัสดีค่ะ
บ๊อบบี้ค่ะ
เออ สวัสดีค่ะป้าลุง
จ้าดู